สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็ได้เดินทางมานะครับพี่น้องครับที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับพี่น้องครับเพื่อจะมาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปไหว้ขอโชคขอลาภในวันนี้ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้ได้ชุดเนาะชุดหนึ่งชุดดอกไม้พี่น้องครับสิพาไปขอโชคขอลาภในเพิ่นนะครับเอาต้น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 ครับพี่น้องครับก็จะมีน้ำแดง
ก็สิมีน้ำแดงน้ำเปล่าเด้อครับเด้ออยู่
เออมีน้ำแดงน้ำเปล่า
การขอโชคเพิ่น
การวิธีการขอโชคเนาะมันจะมีเคล็ดลับเคล็ดลับเนาะ
เพิ่นก็สิถวาย แม่นครับแม่นแม่น
มันมีเคล็ดลับเลย
เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้มาแล้วเพิ่นก็ได้โชคก็เลยได้พากันใช้น้ำแดงน้ำเปล่ากัน
อืมครับผมกับ
ก็สิใช้ธูปห้าดอก
ธูปห้าดอกเนาะ
ก็ตัวนี้ก็คือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ่า
ตัวนี้ก็เจ้าพ่อดำพ่อเก่าพ่อหลังเพิ่น
โอ
ตัวนี้เจ้าแม่ฮันนี่เพิ่นว่าพ่อเก่าพ่อหลังเพิ่นเอาไว้
้ คือที่ไปที่มาเนาะ อืม
ก็เลยให้ใส่ซ้ำนี่
ซื้อซื้อจังได๋ก็
ใส่ห้าลางเที่ยก็ใส่เจ็ดลางเที่ยก็ใส่เก้าแล้วแต่ผู้มา
อืม ครับยังซื้อซื้อของเจ้าซื้อจังได๋ก็
ผมก็ซื้อเซียนขายดอกไม้อยู่นี่แหละ
โอ้เซียนขายดอกไม้ศาลแม่ฮันนี่ครับเป็นที่ขอโชคขอลาภนะครับ
ก็บ่ได้หลายดอกก็พอได้ซ้ำหนึ่งนี่ล่ะ
ก็จะ อืมอ่าตามมาครับพี่น้องครับไป
เจ้าที่ล่ะ
พี่น้องครับตามมาครับพี่น้องครับอืมเซียนขายดอกไม้เพิ่นจะมาขอโชคขอลาภครับศาลแม่ฮันนี่ครับพี่น้องครับครับอืมศาลแม่ฮันนี่ครับพี่น้องครับ
เอา
เอาจะมาถวายตั้งกล้องก่อน
เขามาเจ้าเขามาก่อน
เดี๋ยวนะ ตั้งกล้องก่อน
ครับ
หรือว่าแบบใดมา
อันนี้
ส
ก็มาหลายอยู่ทั้งอิสลามทั้งคริสต์เพิ่นก็มานี่อยู่
าธุ
มา
บ่
เจ้า
ขอโชคอยู่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่
นะ ขอผ้า
ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ครับจะมาขอโชคขอลาภ
ขอโชคลาภ สารแม่นี่
แม่ศาลฮันนี่ครับพี่น้องครับ
น้ำแดงน้ำเปล่าพร้อมชุดไทยชุดหนึ่งแล้วก็พวงมาลัยเชิญมาถวายแม่นี่ก็เชิญมารับเอาเด้อเราก็จะมาขอโชคลาภนำได้มื้อนี้เอาเดี๋ยวมาบูชาลาภขอให้มีความสุขความเจริญเด้อให้อาตมาการเกิดลำด้วยถึงเลขถึงเบอร์สาธุสาธุ
เอาจับตัวนี้นะมาจับตัวนี้สุดท้ายเจ้า
อ่าจับนี่น้ำเนาะสุดท้ายน้ำเนาะ
เอาที่จุดธูปให้ว่า
เนาะครับเนาะโอ้ยตอนนี้ก็ขออยู่เด้อ
เราเป็นการขอโชคขอลาภครับพี่น้องครับจากแม่ฮันนี่
นะสาธุ ขอโชคขอลูกร้าน บ่าวสิข้าน ผ่านมาก็เลยมาขอโชคขอลาภนำ ขอเลขขอเบอร์ จาก ศาลแม่ฮันนี่ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องเขานับถือมา วันนี้เนาะมาขอโชคขอลาภนำก็ได้มื้อนี้ก็ได้น้ำเปล่าน้ำแดงมาถวาย ก็เชิญมารับเอาเด้อแม่ฮันนี่น้ำเปล่าน้ำแดง พร้อมพวงมาลัยสีแดง แล้วก็ชุดไทยชุดหนึ่งมาถวายท่านท่านก็เชิญมารับเอาเด้อ มื้อนี้ก็ลูกหลานขอแล้วขอให้มีโชคมีลาภถูกเลขถูกเบอร์มื้อนี้สิมาขอโชค
ไปฝากเอฟซีเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
ขอเลขขอเบอร์นำ เพื่อเป็นแนวทาง เอฟ ซี สาธุ
เอาคนว่างเจ้าขึ้นไปได้เลย เอาในเจ้าย่างขึ้นไปก่อนเอานั่งไว้ตั้งติดรูป
ก็นี่เนี่ยทำไม
เอาขึ้นไปนั่ง
เกิดว่า
กำลงนั่ง เอาไปตั้งติดรูปหมองเสื่องเทียน เมื่อนี้ก็ให้มีโชคจากหวยทับท่าน คนตั้งใจมาขอโชคในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หม่องนี้ ให้มีโชคในการมาครั้งนี้หากได้โชคจริงหรือว่าได้โชคใหญ่ ก็สิยอมมาประดับประดาให้ แม่นบ่
เออแม่นครับแม่นครับขอให้
ครับผม
เพิ่นก็สิมาประดับประดาให้ให้ได้ตัวออกทั้งสามตัวบนสองตัวล่างออกวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเลขตัวใดก็เชิญมาจับได้เลยครับ
เขา ให้ชัดเจนเลยเนาะ
มา
อ่ามาตรการ
มาผมมา
สิได้จับปิงปองเสี่ยงทายครับพี่น้องครับ คนขายดอกไม้
ผู้ที่จับโซ่ด้วยครับเด้อมาซื้อยังไหนก็ซื้อ
พอสิข้าน
นายข้านเยี่ยมจันทร์
เออจะนายนายข้านเทียมจันทร์จากห้วยทับท่าน
หวยทุกท่าน
อ่าให้มีโชคในการมากครั้งนี้โชคเอาเพื่อให้หมุนสามรอบก่อน เอาทีละลูกเด้อ อ่าลูกแรก เป็นสามตัวบนกับสองตัวล่างนะครับเด้อจะให้เพิ่นจับเราจับแบบนี้
โอ้ โอ้เลขคู่อีกแล้ว
สองตัวล่างสองตัวล่างทีละลูก เอาตรงๆเด้อเจ้าแม่สารเด้อบ่ให้ปลาเด้อให้ได้ตัวออกผู้มากไก่เพิ่นได้รางวัลทุกผู้ทุกคน เอาตัวหนึ่ง
โอ้
เอานี่ไปโซ่เอาเด้อปลามาเนี่ยเด้อ เลขบนเนี่ยหนึ่งสี่สี่เลขล่างได้สองสามเอา
อืม ใช่ครับ บนในตัวไหนเนาะ
นี่
หนึ่งสี่สี่
เป็นเลขสามตัวบนนะครับตัวนี้เป็นตัวบนหนึ่งสี่สี่ เลขล่างได้สองสาม
หนึ่งสี่สี่เนาะ
ท่านผู้บรรจับก็มาจากหวยทับท่าน
นี่ครับ อ่าจับ เลขปิงปองเนาะ
ตัวนี้เรียกปิงปองครับ
หนึ่งสี่สี่บนล่างสองสามครับพี่น้องครับชัดเจนครับพี่น้องครับ
เลขสี่สัตว์
แหมตอนนี้มาขอถูกต่อครับพี่น้องครับ
มามามาจับเส้นครับเส้น
เออต้องขอครับ อธิษฐานเดี๋ยวให้ ผู้คนขายดอกไม้อยู่อันนี้เป็นคนว่าบอก
เอาให้เป็นยังบุญยังคุณเด้อจากเมืองห้วยทับทันตั้งใจมาขอโชคในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของนี้ หากได้โชคครั้งนี้หรือว่ารางวัลใหญ่ก็สิบ่ถิ่มบุญคุณก็สิกลับมาประดับประดาให้ สิให้เป็นชุดไทยสามชุดพร้อมทั้งมาลัยอีกสามสิบพวงในงวดนี้
อืมครับ
ก็ขอตัวตรงๆขอให้เซิ้นเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานมันดิบันดาลให้ได้ตัวออกทั้งสามตัวตรงๆในเลขธูปอันนี้ เอานี่ได้เข้าเด้อเพิ่นได้มาล่ะนี่
อืม อ่าก็จุดแล้วนะครับ
อันนี้ก็สิจุดธูปเด้อครับเด้อจุดให้
จุดธูปเสี่ยงทายครับพี่น้องครับ จากศาลแม่ฮันนี่ครับพี่น้อง
ท่านก็ให้เพิ่นมีโชคอยู่ในครั้งนี้ในการมา ขอให้ประสบโชคใหญ่อยู่ในเลขธูปให้โตตรงๆทั้งสามโตว่า เป็นเลขรางวัลวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้ธูปตัวนี้ได้ครับเริ่มมาจากห้วยทับทัน เพิ่นก็มาขอโชคกับจุดให้เพิ่น เพิ่นเป็นผู้จับเองผมเป็นผู้จุด
ครับ
ให้มีโชคในการมาเด้อขอให้เจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานปกป้องรักษาให้อยู่ให้เป็นทุกคนผู้มา ครับ
อ่ารอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
โอเคครับไปขายของได้
เอารอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ลุ้นตัวแรกก่อนครับพี่น้องลุ้นตัวแรกก่อน ครับ ขอ ทางปิงปองที่ตรงกับลูกเลขปิงปองบ่ครับพี่น้องครับ ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง โอ้ แปดมาแล้วครับพี่น้อง
เบิ่งดีเด้อแปดสิหายเด้อ
แปดเริ่มจางๆแล้วครับพี่น้องครับ
แปดจางไปแล้ว
แปดตัวแรกครับพี่น้องครับ ขอโชคลาภจากแม่ฮันนี่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับพี่น้องครับ จำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้องครับลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง เอาแปดศูนย์ครับพี่น้องครับแปดศูนย์ ลุ้นตัวสุดท้ายครับลุ้นตัวสุดท้ายด้วยกันครับพี่น้องครับ ครับแปดศูนย์เก้าครับพี่น้องครับ แปดศูนย์เก้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับชัดเจน โอ้คือบอกงวดบ่หนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย จังได๋ แปดก็ต้อง
อันงวดหนึ่งก็เต็มๆนี่เนาะ
โอ้เต็มลำเลยครับพี่น้องครับ
<laughs> ศูนย์เก้า โอ
แปดศูนย์เก้าจะออกตัวเก่าบ้างเนี่ย
้
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามช่องที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ แปดศูนย์เก้า โอ้งามแฮงครับพี่น้องครับ
โอ้ย
งามแฮง แปดศูนย์เก้าครับเลขธูปครับพี่น้องครับ
บ่ได้เลขออก
ไป
งวดนี้ก็วิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อเป็นเลขตัวเก่า แปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้าบ่
เลขเลขธูป
อืม
เลขปิงปองก็ได้หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
อ่า
เลขล่างก็สองสาม
เลขล่างสองสามเนาะ
ครับ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นของฝากมากก็จัง เล่นก็ ก็การซื้อก็คือว่าก็ ก็ผู้ถือก็มีผู้บ่ถือก็มีก็
ครับแต่บุญไผ
ก็แล้วแต่สิวิเคราะห์เอา
แต่บุญกรรมไผเนาะ
ครับ
บุญ
ผมก็ขายดอกไม้อยู่นี่ล่ะก็เซียนขายดอกไม้
ครับพี่น้องให้พร
เซียนดอกไม้งามเพิ่นก็เอิ้นแถวนี่
เออเสียงดอกไม้งาม
ครับ
เอ่อให้พร เอฟ ซี นะครับให้พร
ก็ขอ ก็ขอให้ผู้มามื้อนี้นะครับจากห้วยทับทัน
เออ
ทั้ง เอฟ ซี นั่นล่ะผู้มาก็ให้
เออ
ก็ให้โชคดีโชคบานให้มีโชคในการมาครั้งนี้
แม่น ครับสาธุ ครับเฮงๆปังๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ อ่าโอเคครับ